เอาละครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับผม กับทุนที่ห้าสิบบาทครับผม มาครับขอปรับเบ็ดแป๊บนึงครับ เหมือนเดิมครับผม เว็บที่ผมเล่นคือเทพซ่าเจ็ดเจ็ดครับผม มีแอดมินคอยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และระบบฝากถอน auto ครับผม ไม่ต้องแจ้งแอดมินครับผม แค่รอ สามสิบ วินาทีเท่านั้น มาครับ มาต่อเลยครับ เกมชนไก่ครับผม เมื่อก่อนผมนี่ชอบไปดูมากเลยนะครับเนี่ย พ่อผมพาไปดูครับผม ผมก็เลยติดครับ หยอกครับหยอก <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมไปชนไป เออ เอา โอ้โห ได้มาสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทครับผม คุ้มครับ สวยๆครับผม มาอีกแล้ว มาอีก อ่า ชนอีก อืม อือหวานเจี๊ยบครับผม ชนแบบต่อเนื่องไปเลย เอาละครับ ได้มาแปดร้อยกว่าบาทแล้วผม ทุนแค่ห้าสิบบาทครับผม สวยๆเลยครับ รอ free spin เลย มาไหม อ่า รอลุ้นเหมือนเดิมครับผม ไม่เข้าไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็คุ้มไปแล้วครับ มาอีกแล้ว อ่า เข้า free spin สวยๆครับผม รอดูแล้วครับ รอดู ขอแบบหวานเจี๊ยบเลยครับ อ่า มา มาอีก มาอีก สวยครับ กินนิ่มๆไปเลยวันนี้ ขอสักพันสองพันก็พอแล้ว เอาไป กินขนมครับผม มาครับ มามาอีกแล้ว ร้อยหนึ่งบาทครับผม มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ตาสุดท้ายยังได้อยู่ครับผม คุ้มๆครับผม สามร้อยห้าบาทครับผม รวมทั้งหมดแล้ว ขอปรับเป็ดเลยครับ มา มา ตักหน่อย ฮึบ ฮึบ มาแล้วครับ มาแล้ว อ่า ต่อเนื่องครับผม ได้มาร้อยแปดสิบสามบาทครับผม ออโต้ไปเลย เต็มคาราเบล มาแล้วครับ ตามอีกสองร้อยกว่าบาท สวยๆไปเลยครับผม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ตามผมมาเล่นเยอะๆนะครับผมที่เทพซ่าเจนเจ็ดนะครับ ได้มาอีกแล้วหกร้อยกว่าบาท สวยๆครับผม ขอ free spin อีก มา ไม่เข้าครับผม ไม่เป็นไรครับ เอาละครับ มาแล้วครับ ทุนที่ห้าสิบบาทจริงๆนะเนี่ย มาแล้วครับ หวัดเจี๊ยบหวัดเจี๊ยบ หมดแค่นี้ก็ พอแล้วครับ ยังไงก็คุ้ม คุ้มจัดๆเลยครับ นี่ครับ มาอีกเจ็ดร้อยครับผม โอเคครับ ผมขอตัว ลาก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ